การตรวจ DNA ครับไม่ใช่แค่ตรวจครั้งเดียวจบนะครับ หลายชุดตรวจที่มีราคาย่อมเยาเพราะเขาใช้เทคโนโลยีที่จำกัดครับ แต่ของ BIZGENES นั้นเราใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า อย่าตื่นเต้นกับของถูกครับ เพราะการดูแลสุขภาพของเรานั้นควรให้ความสำคัญและตื่นเต้นกับคำว่ามาตรฐานและความน่าเชื่อถือที่มีงานวิจัยรองรับครับ การตรวจ DNA ครับไม่ใช่แค่ตรวจครั้งเดียวจบนะครับ แต่มันคือการลงทุนระยะยาวในชีวิตสุขภาพของเราคำถามคือ ข้อมูลที่คุณได้รับมีมาตรฐานและงานวิจัยรองรับแค่ไหน หลายชุดตรวจที่มีราคาย่อมเยาเพราะเขาใช้เทคโนโลยีที่จำกัดครับ แต่ของ BIZGENES นั้นเราใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Whole Genome Sequencing ครับ เทคโนโลยีที่อ่านลำดับพันธุกรรมครอบคลุมถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ให้ข้อมูลที่ละเอียดและอัปเดตต่อยอดโดยไม่ต้องตรวจซ้ำครับ เหนือกว่าการตรวจแบบ Exome Sequencing ที่สำคัญครับ เราร่วมมือกับห้องปฏิบัติการจาก Gene Planet ที่ได้รับมาตรฐานรองรับระดับสากล จี ซี แอล พี ไอ เอส โอ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า ไอ เอส โอ หนึ่งห้าหนึ่งแปดเก้า ครับ ผลการวิเคราะห์ของ BIZGENES นะครับครอบคลุมกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ รายการที่จำเป็นและแม่นยำครับ ตั้งแต่ด้านโภชนาการ การออกกำลังกาย ปัญหาสุขภาพผิว หรือแม้แต่ความเสี่ยงการขาดวิตามินในแต่ละคนครับ ทั้งหมดนี้ครับเชื่อมต่อกับแอปส่วนตัวเปรียบเสมือนมีโค้ชส่วนตัวแบบ Preventive Health คอยแนะนำด้านสุขภาพของคุณที่ตรงกับ DNA ของคุณทำให้การดูแลสุขภาพของคุณตรงจุดและยั่งยืนที่สุดครับ การดูแลสุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ สามารถทักเข้ามาปรึกษาฟรีครับกับผู้เชี่ยวชาญของเราได้ที่ BIZGENES ครับ